แม่ ลุงคนนี้คือใครอ่ะทำไมถึงมาอยู่ห้องพ่อ
ญาติห่างๆของแม่เอง
จะเป็นใครได้ล่ะ ก็ผัวใหม่ของแม่ไง แม่ ลุงคนนี้คือใครอ่ะทำไมถึงมาอยู่ห้องพ่อ
ญาติห่างๆของแม่เอง
ยากเหรอ ทำไมหนูไม่เคยเห็นเลยอ่ะ นี่แม่ก็อายุป่านนี้แล้วอ่ะ ยังกล้าทำเรื่องแบบนี้อยู่อีกเหรอ แม่ไม่อายเนี่ย แต่พวกหนูอายนะ ถึงแม้ว่าพ่อจะไม่อยู่แล้วอ่ะ แม่ก็ควรจะให้เกียรติพ่อบ้าง
ไม่ต้องกลัวหรอกนะ เดี๋ยวฉันจะไปคุยกับลูกเอง ไม่ช้าไม่เร็วลูกก็ต้องรู้เรื่องนี้
ขอบใจนะ มีแต่คุณนี่แหละ ที่เข้าใจผม
โม คนนี้คือใครหรอ
จะเป็นใครได้ล่ะ ก็ผัวใหม่ของแม่ไง นี่ลุง เป็นผู้ชายเนี่ย หัดรู้จักอายซะบ้างนะ มาก่อแม่ฉันกินแบบเนี้ย แล้วยังไงจริงๆเลยอะหน้าตาลุงเนี่ย ก็พอที่จะไปวัดไปวาได้นะ แต่ทำไมหน้าด้านได้ขนาดนี้
ไร้ยางอายอย่างนั้นเหรอ เราต่างฝ่ายยังไม่มีครอบครัว แม่คบเขามันผิดตรงไหน
แม่ก็อีกคน หัดละอายใจบ้างนะ กล้าได้ยังไงอะเอาไอ้แก่นี่มาอยู่ด้วยอะ
ละอายใจอย่างนั้นเหรอ เมื่อหลายปีที่ผ่านมา เพื่อความสบายใจของพวกแกแม่อยู่ตัวคนเดียวมาตลอด ตั้งแต่ที่พ่อพวกแกเสียไป แม่เลี้ยงพวกแกมาตัวคนเดียวตลอด แม่เลี้ยงพวกแกมาโตขนาดนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะตอนนี้ พวกแกก็โตมีครอบครัวกันหมดแล้วนี่ แม่จะมีสามีใหม่มั้งมันผิดตรงไหน
แม่ ที่ผ่านมาพวกเราดูแลแม่ไม่ดีเลยเหรอ ของกินของใช้ พวกเราก็ส่งให้แม่ตลอด ไหนจะเงินอีก ก็ส่งให้แม่ไม่เคยขาด แล้วมาตอนนี้แม่ต้องการอะไรอีก
ของกินของใช้ ที่ส่งให้แม่กินแม่จะกินได้กี่ปี แล้วเงินที่ส่งให้แม่ใช้ แม่จะใช้ได้กี่ปี พวกแกรู้ไหม ว่าสิ่งที่แม่ต้องการจริงๆมันคืออะไร พวกแกมีครอบครัวกันหมดแล้วนี่ ถ้าเกิดแม่ป่วยขึ้นมา ใครจะมาคอยดูแลแม่ยี่สิบสี่ชั่วโมง แกเหรอ หรือว่าแก เวลาพวกแกกลับมาเยี่ยม ก็ทิ้งเงินไว้ให้ฉันใช้ นี่เหรอสิ่งที่ฉันต้องการ มันใช่เหรอ สิ่งที่ฉันต้องการ พวกแกไม่สามารถทำได้ แต่เขา เขาสามารถทำได้ เขาซักผ้าให้แม่ ทำกับข้าวให้แม่กิน พาแม่ไปเดินเล่น คุยกับแม่ ไม่ทำให้แม่เหงาอยู่เคียงข้างแม่ตลอด แล้วพวกแกล่ะ พวกแกอยู่ด้วยกันมันคือความรัก แล้วแม่อยู่กับเขา มันผิดอย่างนั้นเหรอ ฉันจะบอกอะไรพวกแกไว้ให้นะ พรุ่งนี้ แม่จะไปจดทะเบียนสมรสกับเขา แล้วบ้านหลังเนี้ย ใครอยากจะมาอยู่ก็มาอยู่แม่ไม่ได้ห้าม ส่วนแม่ ใครอยากเรียกว่าแม่ ก็เรียก
แม่ครับ พวกผมผิดไปแล้ว ผมขอโทษนะครับ แม่ยกโทษให้พวกผมเถอะนะครับ
แม่คะพวกหนูขอโทษนะคะ พวกหนูคิดว่าสิ่งที่พวกหนูทำมาโดยตลอดจะทำให้แม่มีความสุข แต่จริงๆแล้วไม่เลยพวกหนูไม่เคยเข้าใจความรู้สึกของแม่ ว่าแท้จริงแล้วว่าความสุขของแม่คืออะไร ที่แม่พูดมันก็จริงอยู่ที่พวกหนูต่างคนต่างมีครอบครัวกันหมดแล้วจะมาดูแลแม่ได้อย่างใกล้ชิดก็คงไม่ใช่ ก็มีแต่คุณลุง ไม่ใช่สิ ต้องเรียกว่าพ่อ ก็มีแต่พ่อเนี่ยแหละที่คอยดูแลแม่ได้อย่างใกล้ชิด ทำให้แม่มีความสุขและอยู่เคียงข้างแม่มาโดยตลอด พวกหนูขอโทษนะคะ
ต้องขอบใจลูกๆมากเลยนะ ที่เข้าใจความรู้สึกของแม่